สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซานเต๋อ story วันนี้จะมาแนะนำวิธีการขุดย้ายต้นไม้ให้รอดทุกต้นกันแบบง่ายๆนะครับ วิธีนี้สามารถนำไปใช้กับต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ใช้หลักการขุดย้ายแบบเดียวกันได้เลย วันนี้จะมาขุดย้ายต้นมะลิให้ดูเป็นตัวอย่าง ซึ่งปลูกมาหลายปีแล้ว ต้องการที่จะใช้พื้นที่ จะตัดทิ้งก็เสียดาย เลยจะมาแนะนำวิธีการขุดมาปลูกใส่ไว้ในกระถางให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะทำการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ตัดยอดออกให้เหลือไว้ประมาณครึ่งต้น เพื่อเป็นการลดการคายน้ำให้มากที่สุด ต้นจะได้ไม่เหี่ยวเฉาหลังจากการย้ายได้นั่นเอง และนี่ก็เป็นลักษณะของต้นที่ได้มีการตัดแต่งกิ่งและใบออกไปแล้วนะครับ ในการตัดแต่งกิ่งก็ให้ดูตามความเหมาะสมกับชนิดของพืช หรือต้นไม้ที่เราต้องการย้ายด้วยนะครับ และเทคนิคในการขุดย้ายก็คือ ให้เราวัดระยะห่างออกมาจากโคนต้นประมาณหนึ่งคืบ จากนั้นก็ให้ใช้เป็นแฉลงหรือพลั่ว ค่อยๆทำการขุดแซะให้เป็นแนว ห่างออกมารอบๆโคน ขุดให้รอบโคนต้นเลยนะครับ ส่วนระยะห่างจากโคนต้นออกมา ก็ให้เราดูจากขนาดของต้นที่เราจะย้ายด้วยนะครับ ถ้าต้นมีขนาดใหญ่มากๆ ก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างออกมาถึงสองคืบจากโคน หรือให้ดูตามความเหมาะสมด้วยนะครับ ขุดหาแนวระยะห่างรอบๆโคนต้นให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้ใช้แฉลงขุดลงน้ำหนักให้ลึกลงไปได้เลย แล้วคุ้ยดินขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ และเราก็จะขุดล้อมต้นให้ลึกลงไป สามสิบถึงห้าสิบ เซนโดยประมาณ ในช่วงที่เราขุดลงไปถ้าเจอรากที่แทงออกมาด้านข้าง ก็ให้ใช้แฉลงแทงลงไปแรงๆให้รากขาดไปเลยไม่เป็นไรนะครับ ข้อสำคัญในช่วงที่ขุดก็คือ เราต้องคอยระวังอย่าให้ตุ้มดินที่เราขุดที่อยู่ติดกับโคนต้น ห้ามให้ดินมีการหลุด หรือห้ามให้ตุ้มดินมีการแตกออกมาได้นะครับ เพราะว่าถ้าดินรอบโคนต้นหลุดออกมาหมด โอกาสที่ต้นจะตายและต้นจะไม่รอดก็มีสูงนะครับ เมื่อขุดลึกลงไป สามสิบถึงห้าสิบ เซนโดยประมาณแล้วนะครับ พอมองเห็นว่าต้นเริ่มมีการโยกได้ ก็ให้หามุมในส่วนของรากที่ยังติดอยู่กับดิน ให้ใช้แฉลงแทงลงไปให้รากขาดเลยนะครับ ต้นจะได้หลุดออกมาได้ง่าย การย้ายต้นก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ ที่เราต้องระวังก็คือ อย่าให้ตุ้มดินรอบโคนแตกหรือหลุดออกมามาก หรืออาจจะใช้เป็นกระสอบมาห่อหุ้มไว้ในช่วงที่เรายกต้นขึ้นมาก็ได้ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะนำต้นไปปลูกลงในกระถางได้แล้วนะครับ สำหรับขนาดของกระถางก็ให้เลือกดูจากต้นที่เราจะย้ายลงมาปลูกนะครับ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับลงไปสักเล็กน้อย แล้วนำต้นที่ขุดย้ายมาวางปลูกลงไปได้เลย จากนั้นก็นำดินที่ผสมไว้แล้วใส่ลงไปให้เต็ม อัดดินใส่ลงไปด้านข้างให้แน่น ต้นจะได้ไม่เอียงล้มได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปรดน้ำให้ชุ่ม แล้วตั้งวางพักไว้ในที่ร่มประมาณ เจ็ด วัน เมื่อมองเห็นว่าต้นเริ่มมีการแตกตาออกมา ก็นำออกมาตั้งวางรับแสงได้เลย จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยบำรุงต้น แล้วรอให้ต้นเจริญเติบโตต่อไป วิธีในการย้ายต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำวิธีทั้งหมดนี้ไปทำกันดูได้เลยนะครับ